โอเคเราจะไปดีกว่าจะไปสวัสดีครับ เดี๋ยวดูดีกว่าวันนี้มีอะไรบ้างวันนี้ นี่อะไรอ่ะ มันตูดไฟฉายเลย นี่เพลงดังมาหน่อยทุกคนวันนี้นะ ต้องทำใจนิดนึงนะครับ เอ้ยกล่อง Android Box นี่ มีรีโมทให้ด้วยแต่ว่าไม่มี สายชาร์จนะ ไอ้ตัวอะแดปเตอร์ไม่มีสายชาร์จ มีอะไรอีก นี่อะไรลำโพงเปล่า นี่ลำโพง เป็นลำโพงคนเดียว ลำโพงกันน้ำป่ะมีวิทยุด้วยป่ะนะ ลำโพงกันน้ำป่ะ มีอะไรอีก ที่น่าสนใจบ้าง ก็เป็นฝั่งโน้นอ่ะฝั่งโน้นไม่รู้เป็นอะไรนะ ไปดูฝั่งโน้นดีกว่า พี่ขอดูแผ่น PS4 ผมดูหน่อยพี่แผ่น PS4 ครับ ครับผมชุดนั้นเลยพี่ทั้งหมดเลยครับ ครับ อ๋อ แผ่น PS4 ฟีฟ่า 2018 นี่ไงมีข้างในด้วย ครบหมดเลย PS4 แท้นะทุกคน ฟีฟ่า เนี่ยแผ่น PSP มา PSP PS4 แผ่นเดียวนะ อ๋อ แผ่นเดียว มีอะไรอีก ไฟ LED เดี๋ยวต้องดูฝั่งนี้กันเดี๋ยวดูฝั่งนี้กัน อ่ะทุกคนมาต่อดีกว่า ตอนนี้กล้อง ฟูจิ ฟิล์ม กล้องดิจิตอล open เนี่ย กดตัวนี้แล้วดันเนี่ยอ๋อได้ไง ใช่กล้องฟูจิ กล้องดิจิตอลไง150อะไร ของ เล็กๆเยอะนะทุกคน นี่อะไร อ๋อโกฮีโร่4ใช่ไหม มาอันนี้อะดิ อันนี้ถือถ่ายไม่ได้มันสั่น อ่ะ ได้ละเอาไปละ
ไม่ได้เอาไป
อ๋อ GoPro Hero 4จะปาลดเหลือแบบจาก 2,500 เหลือ500อะไรอย่างเงี้ยดีนะ รุนแรงฮะ
เอาไปแค่นี้มา
ไปแล้ว
แค่มา
เออนี่ไงนี่ไง อันนี้ตัวเดียวกันตัว Hero 4เหมือนกันเลยใน Hero 3 1,200ทุกคน เดี๋ยวแกะดูก่อน แป๊บนึง ให้เขาดวง ถือกล้องก่อนนะอ่ะ
ยืนดีๆ เนี่ยใหม่อยู่ นะ
GoPro Hero 3ใหม่ก็ใหม่อยู่นะ ไอ้รุ่นนี้รู้สึกว่ามันจะต่อจออีกต่างหากวะ เนาะ
ใช่จะมีจอ
จออีกต่างหากเนาะ
อันนี้เหมือนตัว44ยังมีจอในตัว
เออ อ๋อนี่ไง ตัว 3มันจะมีจอของมันเสียบอีกทีนึง
อืม เป็นแบนๆมาเสียบใช่
ใช่ใช่ ตัว Hero 3 GoPro Hero 3
แต่ไม่มีสายชาร์จต้องไปหาเองใช่ไหม
มันเป็น USB เนี่ย USB 1ไอ้2ว่ะ
USB
2.0 รู้สึกว่ารุ่นนี้จะต่อไมค์ได้นะ
เออมันต้องมีคำว่า MIC หรือเปล่าถ้ามี
เดี๋ยวรุ่นไหนไม่รู้จะมีรุ่นหนึ่งที่ต่อไมค์ได้อะ น่าจะตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละ ตัวใหม่อยู่นะเครื่องอะ Hero 3พัด
สามพัด
เซเวีย3พัด ให้เจ๊ป้าเก็บไปก่อน อ่ะ เก็บไปก่อน เราดู Hero 4 รุ่นไหน อันนี้ GoPro Hero 4 พร้อมไม้ ขอแกะข้างในกันนะทุกคน อ่ะ เอาลงก็ข้างกันนะมา อ่ะ Hero 4พร้อมไม้ อ๋ออันนี้ก็มีแบบ นี่เลย นะพร้อมเมมด้วยนะอุปกรณ์ครบชุดทุกคน
น่าจะใช้ได้เลยนะ
เปิดตรงนี้ปะ
มีไม่ถึง
แบตก็จะหมดนี่ไงเปิดติดอยู่นี่ไงโอ้ชัดแจ๋วเลย
อันนี้อ๋อ เออนี่ใช้ได้เลย <laughs> แบตเต็ม
ใช่ จะได้เลยทุกคนแบตเต็มเลยนะ 1080p 50 frame rate GoPro Hero 4 มีเมมมีอะไรให้หมดแล้วทุกคน
อ๋อแต่ถ้าสาม ลงไปมันจะไม่มีจอ
ใช่มันเป็นจอแยก
เออ
แม่เครื่องใหม่อยู่เลยอะ แล้วเจ้าของเก่าดูแลดีมากเลยเนาะ ดูแลใหม่กิฟเลยอะ ขนาดผมตัว7ซื้อมา
ทำรูป
ยังเป็นรอยแล้ว <laughs> รุ่นใหม่ก็ได้เป็นรอยแล้วแหละ อันนี้เจ้าของเขาดูแลดีมาก
เสียงขึ้น
อาจจะไปคืนครับ
นาฬิกาหุ่นไหม
ไหน
<laughs>
งานนาฬิกาหุ่นด้วยเหรอ
เป็นหุ่นเป็นหุ่น
เอามีโทรศัพท์ด้วยอาจจะปาวันนี้
ไม่มีเลย
อ๋อ
เอาไอ้นี่ให้เขาดูเป็นเครื่องกันฆ่าเชื้อ
อ๋อ อ๋อเครื่อง อ๋อที่มันต่อกับโทรศัพท์ได้ใช่ไหม สั่งงานผ่านโทรศัพท์ได้
เสียบตั้งเนี่ยแหละ
อืม
มือหนึ่งขายอยู่7,900
อ๋อ อ๋อเครื่องกรองเครื่องฆ่าเชื้อ
เป็นของญี่ปุ่น
อืม มันไฟ220ป่ะ ไฟ110ถึง220ป่ะไม่ตัวอะแดปเตอร์ก็ได้ น่าจะใช่นะ
น่าจะใช่อ่ะค่ะ
ใช่ไหมเออใช้กับบ้านเราได้
ใช่เสียบปลั๊กบ้านเรา
ใช่ครับโอเค เครื่องกรองเท่าไหร่น่ะ
1,200
อืม
ใหม่กิฟ
ใหม่อยู่เลยเนาะ เนี่ยใครอยากได้เครื่องกรองอ่ะรีบมาหาเจ๊ปานะ อันนี้เซฟเพย์หนึ่งนี่เออ PS1 เซฟ40 บาท
เป็นขากล้องค่ะ
เดี๋ยวทุกคนแป๊บนึง ดูก่อนมีอะไรอีก
มีที่เสียบไอ้
อันนี้มัน
เป็น Wi-Fi
นาฬิการุ่นไหนไม่รู้อ่ะ
เสียบไอ้โฟกัส LED อ่ะแล้วก็มาเป็น
นั่นเป็นอะไรคุณหนูไอตัว 4G ตัวนั้นอ่ะ
อ๋อไม่มี
มันคืออะไรอ่ะฮองทูอ่ะ
ตัวขยาย
เราเปลี่ยนสัญญาณเอา Wi-Fi ข้างนี้ออก
เจ๊ปานี่อะไรครับ
ที่ขยายสัญญาณอ่ะแต่ไม่รู้ว่าใช้ยังไง
อ๋อ repeater เหรอ 4G ปลั๊ก Wi-Fi อ๋อต้องขยายสัญญาณนั่นแหละคล้ายๆ คล้ายตรง repeater เราก็ถ้าเราอยู่มันมี 4G ด้วยเหรอ ยังไงอ่ะ เฮ้ย อ่ะ ขึ้นครับ เฮ้ยแต่แป๊บนึงทุกคน อันนั้นอะไรอ่ะ ไม่รู้อ่ะ คืออะไรเอ่ย อันนี้เครื่อง Pocket Wi-Fi เหมือนกัน ของหัวเว่ย ของเยอะอยู่นะเจ๊ปาวันนี้นะ อันนี้อะไรน่ะ อ๋อไอเครื่อง ที่มันแบบมีควันออกอ่ะ ใช่ไหม เหมือนเครื่องกำยานอะไรพวกนั้นใช่ปะ ใช่มั้ง
พ่นไอน้ำ
เออคนไหนน้ำ <laughs> ไม่รู้เรียกอะไร
เปิด
เออ
ไม่ได้ อ๋อนี่ไง
เออ
อ๋อมันต้องเติม
อืม อ่ะดูดีกว่านี่อะไรอีก อันนี้สายชาร์จ ไร้สายของโนเกีย แท่นชาร์จ เนี่ย ก็ นาฬิกาของ อะไรนะ ไม่รู้ทุกคน อันนี้ vivo นี่ยังอยู่นะ vivo เหรอ ยังไม่หมดนะครับแต่3ตัว แล้วเนี่ยอะไรอีก มี นาฬิกาอะไรไม่รู้ อันนี้อะไรอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงก่อน
ครั้งนี้ไม่ได้ หลายรอบแล้ว
<laughs> อ่ะ อ๋อเดี๋ยวก่อนเถอะ นาฬิกาอะไรไม่รู้เนาะ อะไรไม่รู้
มันคล้ายทรงมันเหมือนกามิน
เออทรงเหมือนกามินนะ เดี๋ยวขอดูข้างในกันนะทุกคน
ไม่ค่อยละ
มา ดูนาฬิกานี่กันเดี๋ยวนาฬิกาอะไรไม่รู้ อะไรไม่รู้ อะไรวะ ยังไม่รู้อ่ะ รู้จักชื่อมันอ่ะ แต่ดูแข็งแรงดีเหมือนกันนะ เนาะ ยี่ห้ออะไรไม่รู้มันเป็นรูปอย่างเงี้ย
โลโก้มันหรือเปล่า
เออ
โลโก้ยี่ห้อมัน
อะไรไม่ อะไรมันเดี๋ยวหลังกล้องเดี๋ยวให้คุณดวงหาดูก่อนละกันนะทุกคน นะแต่ว่ามันทรงมันสวยอยู่นะ อ่ะผมให้คุณดวงหาข้อมูลก่อน ผมก็ไม่รู้จักเหมือนกันมันชื่ออะไรก็ไม่รู้ อันนี้ก็ ต้องเก็บใส่ถุงให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้อะไรไม่รู้นี่อีกอันหนึ่งอ่ะเดี๋ยวดูก่อน อ๋อนี่ไง Amazfit นี่ไง อันนี้ Amazfit A1713 ก็คือว่าจอใหญ่นะเซมี่ตัวเนี้ย Amazfit A1713 แต่ว่าจออาจจะเป็นรอยนิดหน่อย
ไม่มีลำโพง
ทำไมเป็นลำโพงได้ล่ะ
รับสาย
ตอนนี้200 200 200
รีบมาขายตามสภาพค่ะพี่
อ่ะ
20 ปี
ฮะ ใช่เหรอมา20 ปีที่แล้วอ่ะ ไม่ใช่แล้วคนดวง นะ ไง
เนี่ย
จำหน่ายปี2543
อืม
เฮ้ย
อันเนี้ย ซีนีโออ่ะ
ลองดูดีๆลองดูรุ่นมาก่อน อันนี้อะไรไม่รู้ นี่ก็400เหมือนกันทุกคน นาฬิกาอะไรก็ไม่รู้ นี่ของ นาฬิกาที่มีโทรศัพท์ นาฬิกาสามารถใส่ซิมได้ทุกคน400สมาร์ทวอทช์แซ
ว่ามันหัก
มีอะไรอีก
ถูกแล้วถูกแล้ว
ฮะ
ใช่แหละที่ว่าเมื่อกี้
ทำไม
ก็ปี43
43 44 45 6 7 18 19
ก็เนี่ยโลโก้เหมือนกันก็
50
20ปีอ่ะ
โอ้โห โหมัน
เนี่ยเหมือนกันเลยก็ดูโลโก้ซีนีโออ่ะ
ใช่เหรอ
ZENEO อ่ะดู
เปิดตัวปี2543นั่นนะ
เออ เนี่ย
จำหน่ายเมื่อปี2000 วางจำหน่ายโอ้โหมกราคม2543
งง
โอ้ นี่มันในการล้ำยุคเลยนะเนี่ยอันนี้ไอตัวเนี้ยเปิดตัวเมื่อปี2543ก็เท่ากับว่าเมื่อปี2000โหนานมากมันจะเป็นโคตรสมาร์ทวอทช์แล้วนะเนี่ย โอเคนี่ PSP ทุกคนเดี๋ยวดู PSP ดีกว่า ไม่จะเข้าตา
แต่เขารักษาดี
เออ
ใหม่
อันนี้เป็น external hard disk กับ hard disk notebook ตัวนี้ ดูดีกว่า ดูดีกว่าทุกคน ไม่รู้กี่จิกรถตัวนี้ ตัวนี้เป็น external hard disk ของ Samsung 250 จิกตัวนี้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็น hard disk ของ Hitachi 320 จิก น่าจะได้ตัวละ50ใช่ไหมมั่งนะ อ่ะ เนาะเขาเรียกว่ามีข้างในมันไม่มีข้างในเหรอเนี่ย
ดูจอด้วยมันสวยนะ
ไม่ใช่ตัวนี้มันรุ่นไหน3,000ป่ะ
3,000
รุ่น3,000ป่ะ
ปุ่มหาย
เออ ไอ้ปุ่มหายไม่เป็นไรหรอก
สีด้วยไม่ใช่หรอมันก็เป็นสีเดียวกัน
ก็จะเอาอะไรมันอะ จะเอาอะไรข้างในมันไง ปุ่มมันหายทุกคน จอมันเป็นไรไม่รู้ข้างในเป็นคราบน้ำอะไรปะ แต่ว่า ดูจอก็ยังสดๆอยู่นะ เดี๋ยวขอดูข้างในก่อน
อันนี้มันจะอยู่กับเงา ไม่ดำมิดเลย
ดูสนิมข้างในไง มีหรือเปล่า มีสนิมอ่ะ มีเครื่องโดนน้ำมาเลย
ไม่แยกไว้ ไม่แยก
สนิมข้างในเครื่องถ้าโดนน้ำ แต่จริงๆเราอยากได้จอมัน แล้วก็มีอะไรอีกกว่านี้ก็เรามีโนเกียด้วยโทรศัพท์อ่ะด้วย
โทรศัพท์เหรอ
อ่ะถือก่อนถือให้ โทรศัพท์โนเกียไง
ได้แวะมาดู
มันสไลด์ป่ะเราพับ เปิดงั้นเนี่ยเอาสไลด์ไง <laughs> นี่ไง
รุ่นไหนเนี่ย
ไม่รู้ว่ะ โนเกีย X501
อุ้ยติดด้วย
เดี๋ยวเลย
ใส่ซิมได้ไหมอ่ะ
จะได้ นี่
อยากได้
เรียบร้อย เนี่ย
<laughs> มันทำปุ่มเหมือนบีบี
นี่เป็น เจะไปเซรุ่นนี้ก็น่าจะ work อยู่นะ
<laughs>
<laughs> เตะต้องสไลด์ไง แหม มี กล้อง หายไหมคะ อ๋อมันมาเข้าเมมไม่ได้
มันต้องใส่เมมก่อน
ในหายไหมคะเนี่ย
จะ ถ่ายได้
นี่ <laughs> ไอ้กล้องมันสมัยเก่าเราก็ต้องมืดเป็นธรรมดานะ
ขอดูหน่อย
เขาเลยจะดู เขาไปดูต่อโอเค
21 2 ตัวแต่ต้องเอา2 ตัว
มา นี่อะไรไม่รู้ทุกคน เมื่อกี้เห็นแบบๆอยู่อันนี้ลำโพงเหรอมีวอลลุ่มด้วย
ไม่ได้ดิ
มันเร่งเสียงลดเสียงได้ด้วยอะไรไม่รู้ อันนี้ก็ อ่ะ ไอ้กล้องซัมซุงนี้ก็ สภาพยัง สวยอยู่นะตอนเนี้ย
พวกนี้ไม่มีที่ชาร์จเลยนะตัวอย่าง
นะ
สวยเลยนะ ใหม่กิ๊กเลย
ใหม่อ่ะ มีถุงให้ด้วย
ไอ้นี่อะไรวะ200
HD
ตัวนี้ลดได้อีกไหมหรือราคานี้
ได้ค่ะได้
คืออะไรวะ
อ๋อ
ถ้าเข้าสองตัวนี้
ที่ชาร์จเหรอ
ใหม่แล้ว
ลำโพง
ไม่อยากวางเลยใหม่เลยดูดิ
โอ้
ใช่ไหมทั้งหมดมัน 400ใช่ป่ะ
สวยนะ
ราคา350
300 400ก็เอาไป
เดี๋ยวเก็บให้เจ๊ปากัน แล้วก็ ตัวนี้เป็น
อ่า
เคพี่ครับผม ได้
อันนี้มัน
แล้วก็ตัว
อันนี้ต้อง
เพราะว่าก็ไม่รู้อีกได้ใช่ได้ไม่ได้ก็
Samsung
วัดดวงเลย
250
ใช่
ตัวนี้เป็น external hard disk เหมือนกันเขาเรียกว่า S1 mini 120 จิก ไม่รู้เป็นอะไรนะตัวนี้เป็น hard disk แหละ
สามพักค่ะ
เจ้า 3ครับ
สามพัก
แล้วก็ที่ผมได้วันนี้ก็คือ Amazfit
มาบ่อยไหมตรงนี้
ค่ะ
มาบ่อยไหม
เหรียญ10 บาทนะคะมาเสาร์อาทิตย์ค่ะ
Amazfit เห็นปะตอนนี้300นะ ก็สวยอยู่นะนาฬิกาตัวเนี้ย300เอง
อันไหนคะเนี่ยคะ
ถือว่าโอเคนะทุกคน นะ เดี๋ยวต้องไปหาสายชาร์จนะสายชาร์จไม่มีทุกคน
ใหม่ใหม่ไหมที่ตามไปก่อนเร็ว
สายชาร์จไม่มีต้องไปหาสายชาร์จมาใส่
เอาเหรียญ10มาเลย มีปะ
ไหน
นี่เหรียญล้วนนะ
นี่ไง
ขอบคุณค่ะ
นี่ไงโนเกียใช่ไหม ก็นี่ไง อันของแกเนี่ย เอาปะ
เข้างาน
กลัวอะไรเนี่ย
ไปช็อปอะไรมา
โอเคทุกคน นี่เป็น
ฮะ
น่าจะหมดแล้วนะ เฮ้ยนี่อะไรเนี่ย
ไม่ดูปลากระจายของทั่วไปหมดเลย มันยังไม่มีเวลารวม
อันนี้มันคืออะไรอ่ะ
อันไหนอะคะ
อ๋อเป็น Pocket Wi-Fi เหรอ
กลมๆ
อ๋อ Pocket Wi-Fi ด้วย นี่ มี LTE มี Sleep มีอะไรด้วย ต้องดูให้หน่อย
ค่ะ หมดแล้วค่ะหมดแล้ว อันนี้เขาเลือกไว้ค่ะ
อ๋อ นี่ไง มันใส่ซิมได้ด้วย
แต่มันไม่ใช่ของใคร
แท็บเล็ตมี iPad ไหมครับ
มีเกาหลีด้วย
ค่ะ
แท็บเล็ตมี iPad ไหม
เน็ต
เกาหลีเกาหลี
ไม่แน่ใจ
iPad
อ๋อ
มันเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
งานช่างเลยเนาะ
ค่ะ
300ใช่ไหม
มันเป็นเกาหลีไม่เอา
ไป ถึงเกาหลีไปแล้วครับทุกคน เดี๋ยว ได้นาฬิกามาแล้ว เดี๋ยวจ่ายตังค์ให้เจ๊ปากันนะครับ โอเค
รุ่นอะไร
เอาไปของ
ทำไมต้องอยู่ในถุงมีถุงอย่างนี้ด้วยเหรอ
เอาละ ไป โอเคเจ๊ปาครับผมทางงานวันนี้น่าจะหมดแล้วครับพรุ่งนี้อาทิตย์หน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ
ไม่รู้จักเลย